เฮ้ย ไอ้เฉา เชี่ยเจอกิจไง
DREPLAY มากับเซตไหนของเขาวะเนี่ย
โอ้ยยัดแค่บรรลัยบรรลือโลกแล้วมึงทีนะ เชี่ย
ตัวแปลกด้วยนะประเด็นอะ
แล้วกดกาลีกูนึกว่าตี้ไก่เมื่อกี้พูดสไปซะเยอะเลยกูอะ
ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้
เล่นอะไรดีวะน้อง คิดไม่ออกอะ
พี่ดิวพี่ดิวฟังผมอีกครั้งหนึ่งนะผมจะเป่าพี่อีกทีหนึ่งว่าพี่กดตูเลนให้ไว
ฮะ จริงเหรอ
พี่เป็นมหาเทพตูเลนพี่ชายพี่ฟังผมดิ
โอ้ยเฮ้ย ไหวปะวะเนี่ย
อย่ากลัวดิ
เล่นตูเลน
ตัวเดียว
พี่ดิวใจพี่หวั่นไหวอะ
มึงกดกูมึงไม่เคยกด90ดาวจะกดไหวได้ไง90ดาวอ่ะโห
ตัวเดียวยันกอ
พี่ดิวพี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจไว้พี่
โอเค
โอเคปะ
โอเคแบกด้วยนะ
แบกเลยพี่พี่เวอร์อยู่แล้วพี่ชาย
เอากาลีมาพี่ชาย
ความเจ็บปวดใน
เฮ้ย เฮียตีเฮียไม่ได้กดกาลีสัตว์เมื่อกี้
ฉัน
ฮะ
เอาแนวอินดี้ซะ
จริง
เฮียมันเอาหาวะไอ้เฮีย
แล้ว อินดอร์กดอินดอร์ดิไอเฟรมอินดอร์อินดอร์
งงจัด ใครเขาเล่นกาลีวะไอ้เฮีย ที่อย่างวะ เอาหาวะตีเนี่ย
อี
มา
อีอย่างจริง
ฮะ
จริง
โอ้ย กดตัวมาอยากหลุดเลยเฮีย กูเล่นตูเลนเฮีย
คิกแน็กคิกแน็กก็มา
สัตว์
มาไง
เต็มข้อล่อเต็มแข้งจังหวะนี้
เยนาเยโน
ฮัลโหลผมมาแล้วพี่
โอ้โห
ดิวพี่ชายพี่ดิวกดตัวเลนกลัวอะไรวะพี่ แล้วเจตี้ใครเนี่ย
กีดง่ายเฉา ไอ้เหี้ย
กูเจตี้จริงไง <laughs>
โอ้ โห
my god
เหี้ยแล้วสัตว์
ว่าว่าแล้วตัวแปลกๆมาจากไหนกูว่าแล้ว พี่
โหแล้วกูชนเลนกับไอ้กิจด้วยไอ้เหี้ยชนเลนกับกิจงายด้วยกูอะ เดี๋ยวเจอกิจความกิจงายต้องเจอกิจความโอเคบ่
กินงานนั้นเจอกิดความ
เย่เจอกิจความนี่
ฮะ มุกเฮียอะไรครับเนี่ย
เอาดีเอาดีเอาปู้ไม่ยอมด้วยกูอ่ะกูจะเอานะ เอามากูคอละกันกูไปเล่นลางต่อเลยตอนนี้โอ้มันดักอยู่ โอเคเฮ้ยเอาซ้ายเอาซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอหมูนุกเดี๋ยวหมูนุกเอาสูตร
มูนุกเอาสุดอย่าไปเก่ง
จริง
ชิวๆเลย
เออแต่ตอนนี้มือแข็งเป็นอะไรไม่รู้
มือแข็งทำเหี้ยอะไร เฮ้ย ลองฟิกไถเฮ้ยสวยจัดสวยจัดเทส ไอเทนเจ็บนะเว้ยเกือบเสียแพสซีฟแล้วเนี่ยต่อได้ปะเดินตามมันได้ปะ
โห
อีกนิดนึงได้ปะ
ลืมปรับลืมเอาพะโอ้ลืมพลังแฝงอีกพลังแฝงเฮียนกกระจิบ
มึงยึด L เลยมึงยึด L เลยเนี่ยกูยึด L ได้กูอยู่ขวา
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยลงล่างเลยไอเทนอะ ไอ้ด้วงอยู่ข้างหน้าป่ะฟีฟ่าใช่ป่ะ
อยู่บนน่าจะเข้ากลางแนวซ้ายพี่
มันบน โอเคโอเคเฮ้ยอยู่บนอยู่เลยอยู่บนอยู่เลย
ไอเฟรมเล่น เฟรมมึงต้องเล่นเฟรม
เทนไปไหนอะ
หาย
อยู่นี่ไอเทนมันกลับไปรี
กลาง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 
เฮ้ยกูมาดักได้ป่ะกูมาดักได้ป่ะดูกูหน่อย
ได้ ทำตัวเอ้ย
เห็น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 
นี่ต้นไม้นะ รอ
โปโปโปมีมาโป
พี่ดิวเล่น
เอาดิดิ
สอง
พุดเดียวพอเฮียเดินคู่กันอย่างนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้
โดนละจ้าสองตัวเลย ดักยังสวย ส้มกุดแต้
ไปเลยครับเดินอย่างนี้
ไปดูมังกร
มังกร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดู
เปิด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 
เล่นต่อเล่นได้เล่นได้มังกรเล่นได้ดูกู
8,000 8,000 8,000
มา
ยกเอ้ย
ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอา
ดวงกันติแล้วดวงกันติแล้ว
กูไม่ได้แล้วกูเสียเลือด
แปะเทนแม่งเลย
มันเอาเกิดมาเหรอไอ้ด้วงอ่ะเอ้าโอเค บูบูบูเฮ้ยบีเขาไปเล่นดิ
เฮ้ยมันโดดแล้วนะ
ได้ไหมเฮ้ยมันพลิกไข่พลิกไข่มั่วพลิกไข่มั่วไม่โดนไม่โดน
ดึงมาดึงมา
รับกลางก่อนรับกลางก่อน
เรื่องเอาพลังแฝงรวยมาโอ้โหเดี๋ยวจัดเลย
ZGoTH ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงกว่า 1,000 คน ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Free Fire หรือว่าจะเป็นการเติม ROV ที่โคตรคุ้ม บอกเลยว่าคุ้มมากไปเติมเลยทุกคน บ๊ายบาย
ทำบนเลย
โอเคจ้าเดี๋ยวให้ ไอ้ดวงขึ้นบนเนี่ยมันฟาร์มเลส
สไนเอาก็ได้สไนเราไม่เอา
เขา
เทนอยู่กลางนะ
เดี๋ยวมันโดดหนีไป
เอ้ย
ไอ้เทนไม่มี flicker ไอ้เทนไม่มี flicker มันไม่มี flick มันไม่มี flick ไม่กลัวไม่มี flick เทนอยู่ไหนวะ
ล่างสองล่างสองเห็นสองเทนไม่ผมไม่เห็นเทนนะ
โอเคไม่ลงละไอ้เหี้ยทั้งนั้นแหละไอ้เทนระวังเทนมันน่าจะเห็นเราก่อนละ เทน
ได้สองแล้ว
เห็นปะ
อยู่นี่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 
โดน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 
เดาไม่ยากหรอกเมื่อกี้มันหายไป
ล่างเยอะจัดเลยล่างเยอะจัด
อย่าเล่นเยอะได้บนเราได้บน
มันมุดมาพี่
ไฟฟ้ากักเลยเอาบนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลงไปรับล่างเทนจะตายเทนจะตายเทน
ไม่ได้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 
กูเล่นล่างให้กูลงไปรับให้ข้างล่าง
พี่ ไม่มีอันตีนะผม
นี่แปะเหรอ ไอ้บนได้ปะเนี่ยโอ้เชี่ยแล้วบนโดนปิดแล้วไอ้เหี้ยได้อย่างเงี้ย เฮ้ยดวงอยู่นี่ดวงอยู่นี่
เฮ้ยพี่เทนอยู่เทนอยู่ระวังระวังระวังเฮ้ยมารับมารับ
มารับมารับเฮ้ยมันเจ็บนะมันเจ็บนะเสีย passive นะเทนอะ passive เด้งแล้วยิงนิ่งนิ่งยิงนี่
เอ้ยมันโดดหรอ
ไม่ลงฟิก
เฮ้ยเกี่ยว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 
ตายตายสวยสวยสวย
ดึงมาดึงมา
แยกเอาป้อมเลยทำบนล่างได้ปะ เดี๋ยวกลางเลยวะ ไม่ได้มันช้ามันช้ามันช้าระวัง
ไม่ได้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 
ทำเลนอื่นเลยทำเลนอื่นเลยล่างก็ได้บนก็ได้สิฟ้าเสียเวลา กูดักเดี๋ยวกูดักให้ทีเลียตายแน่นอน กูดักให้ทีเลีย
ตี7 วิ ตี7 วิพี่
รอกูเล่นให้ ตายตายตายทีเลียตายแล้วถ้ามันมากันอ่ะมึงรีบเคลียร์ดิ
เคลียร์อยู่พี่
โอ้ยไฟช็อตมันเฮียมันเห็นแล้วเนี่ย รับกลางเลย ไม่ได้แล้วเฮ้ย
ตีล่างตีล่าง
เห็นล่างเห็นล่าง ไปบน
เอ้ยยีน่าไปก่อนยีน่าไปก่อนเอ้ยมารับเพื่อนหน่อยมารับเพื่อน
มาอยู่
ไปอยู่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 
คนเดียว
มันเคลียร์ได้มันเคลียร์ได้มันเคลียร์ได้ไม่เป็นไรเคลียร์ได้
ก่อนนะปะ
ขอคิวด้วยขอคิว ด้วงทีดีมีแข่งนะไหมรอสลับเลย
เนี่ย
โอเค
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวกูฆ่าให้ตรงกลางอ่ะ
ไม่มันเปิดดาร์นะ ดวงอยู่ดาร์
ไอ้ทีนี้เจ็บหนักทีจะตาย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 
เฮ้ยเท
นได้เทนตายอีกเทนตายอีก
เฮ้ยเกี่ยว
ตายตายตายทีตาย
สวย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 
เดือดจริง
เอาบนได้ป่ะชาวเอาบนเลยได้ป่ะข้างบนอ่ะ
ดู
ขาดแล้วเนี่ยเฮียเกมนะเกมขาดแล้ว
รับเฉย
นี่ฟ้ากูตัดบูบ้านมึงได้ป่ะขาดแล้วเนี่ย มึงจบไวอ่ะ คลองแปดละเอ็นเลยได้ป่ะ
พี่เชียร์พี่ช้างตาย
ไม่มีเล่นสุดดิ
เอากะ
กลางกลางดิ
กลางนะ มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ได้เลือดได้เลือด
บนต่อเลยบนต่อเลยเลยขึ้นบนดิ เอาคลองแปดเอาคลองแปดคลองแปดเราจบเลยเกมเนี้ย ไม่ต้องยื้อเลย
สองบัฟไหมเล่นสองบัฟ สองบัฟจบ
เป็นไอ้ดอยแล้วมันจบได้แล้วสบาย
รีบจบเกมไว้อะเอ็นดอได้
สโนบอลแล้วเนี่ย
ของอะไรเนี่ยมึงไม่มีทารอนหน่อยป้าเฮ้ย มาจากไหนเนี่ยสำนักไหนเนี่ย
สูตรใหม่เฮียสูตรเต๋วะฟีฟ่าเฮียสูตรใหม่
เอ็นดอจากสำนักไหนเนี่ยหรือที่โปะ
สายใหม่ล่าสุดเฮีย
กินสาวใหม่กันไหมก่อนมึงจะเอาสายใหม่เข้ามา
อย่าเพิ่งเสียเลือดได้ปะอย่าเพิ่งเสียเลือดเลย แบบไฟเดียวเลยแบบโป้งเดียวเลยเอาตายหมดอ่ะไอ้ที่นี่มั่วที่นี่มั่วตาย
หนึ่งฟาตินะพี่
โอ้โหแล้วสีมันเด้งแล้ว เฮ้ยยังไงนะมั่วมั่วมั่วเฮีย เอาหมดกูเอาหมดฉันนะบอกแค่นี้แหละ
เอ๊ะดวงติดแล้วพี่เจ็บหมดเลยเจ็บสองตัวแครี่กับป่าเจ็บ
ลา
เดี๋ยวกูรับกลางให้บนคนหนึ่งได้ปะ ล่างไม่ได้หรอกมั้ง มันออแล้ว
ฟ้าขึ้น
ใครมาทำ
รอคุณสองบัฟรอคุณสองบัฟ
กูเองกูเองกูเอง เฮ้ยรอดาร์กนะ ไอ้นี่ไม่มี passive ไม่มี passive
เล่นล่างก่อนเล่น
ล่างได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
เดี๋ยวกูไปต่อเลือดเฮ้ยกูต่อเลือดกลางให้จะตายกลางจะตาย
เฮ้ยฟิก
เฮ้ยล่างนี้ล่างนี้ปิดดิปิดดิปิดดิปิดได้ปะ
ผมตายเลยพี่
ตายเนี่ยไอ้กิจตายเนี่ย
เหลี่ยมไม่อยู่เหลี่ยมไม่อยู่เหลี่ยมไม่อยู่
ตาย
ตายตายตาย
ตายหมด
ตายปะ
เจ็บหมดเจ็บหมดเลย
จะตายหมดเลยเฮีย แววคอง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 
ลม
คองคองคอง
ไอ้ตีได้ตีนะไม่มันเกิดมาเต็ม
จะตายทีเลียโลมากทีเลียโลมากตีคองเลยพี่ฟ้า มีเลือดเล่นแล้วกูค้ำให้คนเดียวได้เลยตรงนี้เดี๋ยวกูขึ้นไปเล่นเอง
ได้เดี๋ยวได้
กูฆ่าได้เนี่ย ด้วงเนี่ย ไอ้โดนกูชุดเดียวตายตอนเนี้ย
เออวิดีโอ
เดินผ่านชัดๆก็ล่วงแล้วเนี่ยเฮ้ยเทียนจะเล่นเทียนจะเล่น
ไม่มีฟิก
ไม่กี่ลิโคตรน่าโดนเลยเฮียมุมเมื่อกี้
ได้ได้ เอามังกรเอามังกรเอ้ยมังกร
น่าฟิกใส่ว่ะเฮีย
มาก่อนมาก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวเราปล่อยกลางเฮ้ยเดี๋ยวเราปล่อยกลางละเอ็นเลยนะพี่ฟ้า
เออ กลางไม่กลางเอาข้างไม่เอา ปล่อยข้าง
ออินไงเฮีย8 นาทีอะออินน่ะ
ไม่เอา ไม่เอาปล่อยข้างง่ายกว่า เชื่อดิ
ลองมันเล่นนะเลือดกูหายไปไหนวะเนี่ยเฮีย
พี่แทงมังกร
บูมันขึ้นนะ เฮ้ยตายด้วงน่ะตายเลยเนี่ยตายตายตาย โอ้โหเฮียทีเดียวไอ้เฮียตัวละทีเองอ่ะกูขอบูกูขอบู
เฮ้ย
เอ้ยหายแล้ว
กูขอบูกูขอบูมันจะตาย3ตัวไม่มันไม่เล่นกับมึงหรอกทันเนี้ยเมื่อกี้มันโดนกู กลางกลางคลิปกลางเชื่อมก่อน
เอ้ยคัดหน่อย
เล่นได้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 เลือดเงินโคตรเยอะเลยเนี่ยช็อตตายห่าหมดเลยเนี่ย
ตีอยู่ ตีอยู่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 
จะตายหมดเลยจะตายหมดจะตายหมดเจ็บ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  ให้มันยิงฟรีให้มันยิงฟรีไปก่อนเอากลางได้
เล่นมาเล่น
บนเข้า
เอากลางได้นะค่อยๆเล่นบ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 น
ลองพลิกไข่
ให้มันเคลียร์
อยู่กูสามอยู่กูสาม
กูเข้ากูเข้า
กลางเอ้ย
ป่ามันเจ็บ
ดูกูหน่อยดูกูหน่อยดูกูหน่อย
เอ้ยกลางเอ้ยดูกลางหน่อย
ป่ามันเจ็บป่ามันเจ็บป่ามันเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
กูเอาเวฟกลางนะเว้ยค่อยๆเล่น
เฮ้ยกอดเข้ากอดเข้าตีบ้านดิตีบ้านได้ปะ
แครี่เขาเจ็บลองพลิกไข่นะเว้ยลองพลิกไข่
ลองมันไถ
จะฝืนจะฝืน
ไม่เป็นไรแล้วทางนั้นนะเอามาเลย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 
ตีไม่ได้พี่
อะไรวะอะไรวะ
ออกผมออกเฮ้ย มันจะเล่นนะพี่ระวัง
จะตายจะตายมันไม่กล้าเล่นหรอกลงมาดิลองลงมาดิ ชุดเดียวเลยลองลงมาดู ดูเล่นโคตรสูงอะตอนเนี้ย ดิวดิว so cute อะบอกเลย
ต้องรีว่ะ
ไม่น่าต่อ
ตอนเนี้ย
เอาดีดิวดิวโซคิวมาจากไหน
ดิวดิว so cute อะ
เคลียร์ป่าเลยเคลียร์ป่า
ดูเล่นดิโคตรสูงอะเล่นเหมือนคนบ้า8,000 กว่าอะไรเงี้ย
เล่นเถอะพี่เชื่อเกม
รวยแบบสัสๆเลยตอนเนี้ย เจอได้หมดทุกตัวบอกแค่นี้แหละตอนเนี้ยหลังกำแพงเนี่ย มาดิได้ทุกคนอะ
หาตังค์ก่อนนะครับ
ได้ทุกคนอะตอนเนี้ยมาดิ
อย่าพลาดเด้อคุณน้อย
มาดิ ได้ทุกคนอะตอนเนี้ย
ทำ
ดูกูเล่นดูกูเล่นโคตรบ้าตอนเนี้ย เอากูลงไหมถามแค่นี้แหละเฮียเจอกู
คนบ้าอะไรเนี่ย
เอาโจ๊กเกอร์ดูล่างก็ได้นะพี่เอาข้างมันต้องรีบเก็บ
รู้จักปีศาจดิวหรือเปล่า
เก็บไว้หน่อยก็ได้พี่ดิวพี่
จับกูเล่นมาด้วย ฮะ
เก็บไว้ก่อนก็ได้พี่
โอเค
เดี๋ยวมันไม่เดิน
เอาคองคองเอาคอง ไปรอคีบก็ได้เฮ้ยรอบนี้ต้องเอาคองมาขึ้นเลยนะ ไอ้เฉามึงเข้าสุดแต่แบบกูเข้าสุดเหมือนเพื่อนได้กูมีแข่งอยู่เลยกูยังไม่ได้ใช้เลย
เออ เอาต้นไม้ค้ำไว้ก่อน
เออ
ค้ำไว้ก่อน
ให้ดูให้หน่อยดิพุ่มบนหัวพุ่มใต้ตีนกูมีปะ นี่ใต้ตีนกูเนี่ยตรงเนี้ยมีปะ เดี๋ยวมันออกหมด
น่ารัก
มาดิ
เฮ้ยพี่
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวค้ำให้เนี่ยมันเข้ามาไม่ได้หรอกโคตรเงินโคตรเยอะเลยตอนเนี้ยช็อตตายห่าหมด
ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อยน้ำไปเลย
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด
เล่นล่างได้ปะ
เจ็บหมดเจ็บหมด
เจ็บหมดเจ็บหมดเอาบนนี้บนนี้เอาบนนี้บนฟรีบนฟรี
เอ้ยเทน
ดูดวงด้วยดูดวงด้วยดูดวงด้วย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่เทนเทนเทน
ดวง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 
เทนถ่ายแล้ว
จะตายจะตายจะตาย
เร็ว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  ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยเออ
พอ
มันเจ็บหมดเลย
มา
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
อยู่เรื่อย
รอเดี๋ยวค่อยปล่อยรอยเทสเกิดก่อน
ไม่ร่างอยากเคลียร์ตอนเนี้ยที่ต้องทำอ่ะ
กูยังยืนคำได้อยู่นะเช้า
เออรอดูอยู่กูไม่มีฟิกว่าพี่มัน
เจ็บปล่อย
ไม่อยากเสีย
ได้แค่
ปล่อยไป
ไอ้แวนการ์ดตัวนี้เลยวะจริงไหม
เออก็ไม่อยากเสียมัน
ฟีฟ่าอย่าตายนะฟีฟ่า
กะลี กะลี
อย่าตายนะ
มีฟิกแค่นั้น
ผมเจ็บนะเว้ยผมเจ็บผมเจ็บต้องรีบ
ให้กูขอบูได้ฟีฟ่า มึงไปต่อเรื่องมันต่อเนี่ยกูไม่ให้มันออกมาจากบ้านเลยเนี่ยตอนนี้
ฟังดีๆนะไม่อย่าเล่นไฟสุดนะ
จะตาย
คำเลือดน้อยแล้วแบบดึงออกมาเอาดาว
ดูกูเล่นดิ ดูนี่ ดูนี่ดิ เห็นอะไรไหม
โอเคไม่ดีแม่งตายแล้ว
เห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไรไหม
คนบ้าเนี่ย
อมตะ นะคนบ้าไอ้เหี้ย
ตาย
เงินกูทะลุมิติแล้วเนี่ยซื้อทุกอย่างกันตอนนี้ อะไรดีวะ
เออเมื่อไหร่เราจะจบวะเนี่ยไอ้เหี้ยเงินทะลุมิติ
เหี้ย เอาบนไง
อันจ้า
บนนะ
มึงต้องออินน่ะมึงต้องออินน่ะอย่ากลัวเฮ้ยสวยละ
นะ เออ
เอ้ยเอ้ย
ห้าตัว
ออิน
ออินจริงไอ้เหี้ยโดนปิด
ในร่าง
บนห้า
ออิน
ไอ้เหี้ย
นี่คนบ้า
บนห้านะ
ได้ล่างได้ล่างมาแหลกแตกมันบนห้าตีเลย
คนบ้า
ได้ปะ
เออตีอยู่เห็น
ออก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 
ได้แล้วได้แล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
90
สัตว์
เหี้ย
ได้มันได้อยู่แล้ว
รอดาร์กเลยทั้งเงี้ยใช่ปะต้องรอดาร์กก็ปะ
มึงเอาเอ็นดอเราทำบนนี้
ถ้าขึ้นบนไปทำก็ทำสองคนอย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์
บ้าไม่ได้
รอ
ทำเว็บเดิมแล้ว ทำเลยหาทำเลยป่าไอ้ป่าบูมีคน
เฮ้ยกลางกลาง โรนัลโดโรนัลโด
ไม่ถึง
โรนัลโด
กูโรนัลโดเมื่อกี้เนี่ย
รอเล่นบนเลยเราก็
เนี่ยโรนัลโดเนี่ยโรนัลโดจริง
ระวัง
ฟิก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 
ไม่ได้มันฟิกมันฟิกขายแล้วมันฟิกขายแล้วกูซื้อฟิกได้แล้วฟิกแล้วไอเทนอะ
ฟิกฟิก
ใจเย็นเดี๋ยวมึงเชื่อใจกูเดี๋ยวเมื่อกี้กูพลาด
เอ๊ะ มันไม่มีดาวนะไม่ตอนเนี้ยไม่มีฟิกดาวแล้ว
เฮีย เออ ให้เห็นเทนไหมในพุ่มเนี้ย
พุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มไหนวะพี่
เนี่ยโดน เนี่ยพุ่มหน้ากูเนี่ย
โอเคพี่
เฮีย
มึงคนเดียวอีกแล้วพี่ตอนเนี้ย
เออ
มึงคนเดียวอีกแล้วนะ
โรนัลดิวรู้จัก
เลือดเดียวเลือดเดียวอ่ะ
รถเดียวโรนัลดิวอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่โรนัลโดนะ พี่ฟ้าต้องทำ
เออดิว
wave บน wave หนึ่งพี่ฟ้า เอ้ยเทนไม่มี flick เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย มันต้องถ่ายตรงอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเทนอ่ะ เจ็บ พี่ฟ้าระวังขึ้นไปรับบนสองคนมียีนาขึ้นไปด้วยติเปิดรอเลยปะเปิดรอได้ปะ
เปิด
เปิดเราได้ปะ
เปิดรอมันก่อนเปิดรอมันฟังดีๆเว้ยถ้ามันจะมา
ต้องออกต้องออก
เออ
อย่าสุดนะเฮ้ยเอาได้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 ตีเลย
ตีไปก่อน เอาต้นไม้แทงเราช็อกเกอร์ยิงไปยิงไปเรื่อย
เฮ้ยแล้วกูแทงได้ไงเนี่ย
อยู่
จะตายเนี่ย
ๆเอ้ยถ้า
ไหนอยู่เนี่ยพี่เอาไป
เอ้ย
เอ้ยกาเลียนตีกาเลียนตีแล้วกาเลียนตีแล้วกาเลียนตีแล้วไปไปไปได้
ออกมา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 
เลี้ยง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 ให้เลี้ยงให้เลี้ยง
ใจเย็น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 กูเจ็บกูเจ็บ
เทนเจ็บเทนเจ็บเทนเจ็บ
อย่านัวเยอะอย่านัวเยอะ
กูเจ็บกูเจ็บฟีฟ่าตายนะระวังนะ รีก่อนไหมรีก่อนไหม
ดีดีเฮ้ย
เนี่ย
ตอนนี้กับเขาจบแล้วเนี่ยเฮ้ยคนไทย
คนไทยดูนี่คนไทย
บ้าใจเย็นคนบ้า
คนไทยดูนี่คนไทย
แต่ คนหลุดอีกแล้ว
ไปอีกแล้วโรนันดิว
เอ้ย
คนหลุดอีกแล้ว
เดี๋ยวดิว
โรนันดิว
ใจเย็น
เฮียไหวกับโรนันดิวไหม
มีเรียกเล่นนะเนี่ย
โอ้
เล่นนะเว้ยเว็บนี้เล่นนะเว้ย
เออ
ล่างกูเล่นคนเดียวได้มึงไปรอเล่นกลางเล่นเลย
เรียนติดแล้ว
ไอ้ยิงกันตีฟรียิงกันตีฟรี
เล่นป้อมอยู่ครับ
ไอเทนมีฟิกแล้วไอเทนมีฟิกแล้วมันมีฟิกแล้วรอบนี้
มันมีฟิกเล่นนะพี่
เอ้ยกลาง
มึงเอากาลีก่อนนะแม่เนี่ย จิ้วโอเค
เฮ้ยฟิกตบ
มาเดี๋ยวดิ
เฮ้ยผมขาดเทนได้ผมขาดเทนได้
เอากาลีไปเลยเฮ้ยเทนตายเทนตายเทนตาย
ต่อแล้วเลย
ฟรีฟรี
ตาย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 
ฟรีฟรีฟรี
กลางดูกลางดูกลางดูกลาง
ไอ้กาเรียนตีบังให้หน่อยดิ
เฮ้ยดูกูหน่อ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 ย
เออเออโดน
เฮ้ยดวงดวง
ตาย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 
ดวงตายดวงตายดวงตายตายตาย
แทงให้แทงให้แทงให้
ฟรีฟรีฟรี
รับอยู่รับอยู่ ออกแล้วหมด
ไป
เว้ยโอ้โหเขาจะสปอร์ตไปกัน ทีนี้ยิงยาว
โอ้ยเฮีย ทีนี้ยิงยาวจริงมานะหมด
ทีนี้ไม่เสียเคียว แต่เล่นไหวอยู่มีโจ๊กเกอร์สบาย
เฮ้ยกลางกลางได้กลางได้
ฟิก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 
มานากูหมด
เอาเลยครับออกเลยออกเลย
ยิงอยู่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 
โอเค
เอา reset reset
ให้จบได้ปะ จะจบปะ
จบอีกแล้ว
เฮียกูเอาคนเนี่ย มึงดูกู
บางทีกูจะจบอย่างเดียวเลยบาง
มันไม่รู้จักออินเหรอวะฮะ
ใครออยพี่อ่ะ
ต้องยื้อทำไม
แล้ว
จบอีกแล้วงง
ใครจะไปออยพี่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวมึงดูกูมึง
พี่เอาต้นไม้
อ๋ออิน
ดูกู
พี่เอาต้นไม้ไปตายฟรีไหมล่ะ
มึงดูมึงดูนะ
อ๋ออิน
เอาเดี๋ยวดูดิ
มึงดูช็อตนี้1เจ็บ 2
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มึงดูไว้ดูเอาดูเอาก็พอช็อตเนี้ยดูเอาก็พอ
เราดูอยู่เราดูอยู่เออเราดูอยู่ นี่เกิดนะจ๊ะ
แท็ก
นี่
อ๋อ
ดิว
ไงเฮียมาดิสัตว์มีเกิดก็เสียเกิด
นี่โร
ดิวนัน
ได้อะแค่นั้นแหละมีเฮียอะไรอะ
นันดิว แฮชแท็กโรนันดิว
ทำไมอะ
โร
โดนดิวปะล่ะ
นันดิวเอาสุด
สัตว์บอกแล้วว่าเอาให้
แฮชแท็กโรนันดิวอะไรอะ
อย่างนี้แฮชแท็กเลยครับ
มันเสียเกิดฟรี
โรนันดิว
แท็กโรนันดิว
แล้วเนี่ยดีเลีย
ออิน
ตอนนี้ต้อง save ทีมกูแล้วไอ้เหี้ยมีคนบ้าหนึ่งคน
บอกแล้วคนไทยอย่า
โรนันดิว
บ้าไม่อยู่ในหมู่บ้าน
ให้ดีเลียวจริงแค่นั้นแหละไม่อยากพูดเยอะปีศาจดิว รอคองก็ได้น่ะมึงต้องเคลียร์หรอก ปล่อยมันออกก็ได้นะ
ไปไป
เออ
โอ้เล่นเล่นหน่อยก็ได้มั้งพี่
คือมันต้องอันติเคลียร์คลิปกลางเดี๋ยวกูเล่นให้ตรงนั้นแหละ
เราเล่นกับเว็บหน่อยก็ได้มั้ง แบบเว็บให้แบบ
มาดิมาดิกูปิดหลังกูปิดหลังกูปิดหลังดูหน่อยดูหน่อยโอ้โห
เอ้ย
โอ้ยเชี่ย
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
เชี่ย
โรนัลโด
มันอยู่พุ่มนี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูเนี่ยโรนัลโด
เอ้า
ไปทำบนทำบนทำบน
มึงเดินเข้าไปได้ไงวะ
<chuckles>
เนี่ยเทรนมานี่เลยสัตว์
เฮีย
ใจลอยใจลอย
มึงเดินเข้าไปได้ไงอะ
ปัดใจลอย
เดินเข้าไปได้ไงดีกว่าต้อง
คนบ้าคนบ้าคนบ้าเพิ่ม
ถามว่าเดินเข้าไปยังไงดีกว่าตรงนั้นน่ะ
มีคนบ้าเพิ่ม
เล่นบ้าบ้าเลยบ้า
เอ้ย <laughs>
เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
คริสเตียโนโรนัลโด
ป่าเลนเรียกบอลนะฟ้าป่าเลนเรียกบอล มันได้ยินกูบอกว่าเชื่อตอนเนี้ยกูได้ไม่แน่ใจละ
เชาระวังนะเชา
เฮ้ยมันโดดหามากเลยเนี่ย
เร็ว
จริง
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยตบสองเอ้ยผมไม่อยู่นะเว้ย
เจ็บ
4-4 ทั้งนั้นนะ
โคตรสวยไอ้เทสอะ
อะไรอะไรอะไร
ไม่ได้ไม่ได้กูเจ็บ
มาเอา
อ่ะเดี๋ยว โอเคเปิดฟ้า
รอมึงยื้อให้โจ๊กเกิดอะ
เปิดเอาเลย
ได้เลือดฟรีเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดรอไอ้นี่มันไม่มีเกิดนะเว้ยทีเนี้ย
ห้าวิ
ตีไปเลยตีไปเลยหนึ่งทีอะตีให้กรอบมึงรถอะแล้วให้มันมา
ที ทีนี้มีเกี่ยว
เออมึงตีให้กรอบมึงรถอะแล้วให้มันมาแล้วกูทำอะไรบน
มึงเสียเกิดวะเนี่ยเฮ้ย
โอเคพี่กูตาย
เอ้ยไปรับอยู่ไปรับอยู่
เฮ้ย เกี่ยวละ
อุ้ยเฮีย
ทันไหมเนี่ยเฮีย
หายเลยเหรอ
ลาก่อนเลย
โหชิบหายแล้วไอ้เฮีย
เออ
ชิบหายแล้วไฟฟ้าจะตาย
เหี้ย ชิบหายแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮียกูตายแล้วปะเนี่ย
โอ้
ร้อย
โอ้โห
เล่นมา
ตายมันช้า
ลาบ ชิบหายแล้วชิบหายจริงอะเนี่ย
กูไปแล้วกูไป
ไอ้เช้า
ตีคนตีคน
แล้ว
ไอ้เช้าภารกิจพิชิตบ้านไอ้เช้า เช้าภารกิจพิชิตบ้านไอ้เช้า ไอ้เช้าภารกิจพิชิตบ้านเฮ้ยไม่ทัน
วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่
ตัวกูตีอย่างตลก
เฮีย
เฮ้ยป่ามันอยู่นี่
เฮ้ยคองมันยังไม่ตีมันยังไม่ตีคองมันยังไม่ตีคอง
ตัวไม่ได้ตัวตีป้อมเลย
โดนดิวอีกแล้วอ่ะไอ้เฮียช็อตตะเกีย
ตัวกูตีอย่างเต็มที่เลย
เย้ย
ดิว
เฮียโรนันดิวโรนันดิวกูบ้าเลย
ปล่อย ฟังกูดิฟังกู
โรนันดิวกูรู้จัก
เออเราเล่นแบบนอกแบบแผนนะเราอะ
หืม
กลับก่อน
เราไปตายทีละคนอ่ะ
ไม่ฟังใครละไม่ฟังใครละ
เอ้ย ไอ้ป้าไอ้ป้า
โรนัลดิว
อย่าโผล่เยอะนะ
โรนัลดิวสุด
กูจะโดนคนไทย
ไอ้ลูกกี้ออกมาลูกกี้ยาเอ้า
เฮ้ย
อุ้ย พี่เฉย
เดินเข้าไปทำไมอ่ะ
ไอ้ที่เทียนอยู่นี่หรอ
คิดได้ไงวะไอ้เฮ้ย
ตอนนี้สามทาง
มึงต้องรู้แล้วเมื่อกี้ต้องรู้แล้วมึงต้องเซ็นแล้วเมื่อกี้มันไม่น่าโดนอ่ะ
เทียนฟิว
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเสียก่อน
เอาแล้วเฮีย
ไหวไหวสามทางเราสามทางคนไทย
โอ้ยเฮ้ย
คนไทยชุดใหญ่
ของคนไทย
รถทัวร์มาแล้วจ้าจอดรับหน้าบ้านใครจะขึ้นเป็นคนแรก เพราะกับคอมเมนต์ เกมนำไปโยนทำไมพี่
เออกินยำกินลำไปยนทำไมจริงกันเนี่ย
เออ
เจนาอยู่บน
โอ้ยเฮีย
แล้วมันอันตีโซนทีหมดหลอดเฮีย
น่าต้องรอ อาจต้องรอรับไปนะแบบ
เจ็บตัดเลย
อืม
ช่วงโผล่หา เจน่าอยู่นี่
เฮ้ย
ตายอะตายปะ เด็ดดวง
โอ้ยเฮียมันกดธนูตีกูเลย
เฮ้ย
เด็ดดวง
โหเฮียกูจะตายเฮีย
สัตว์ เนี่ย
โอ้โคตรแรง
เจ็บสัตว์เอ้ย
ไอ้ตัวเล็กเอ้
จบไปเลยเฮ้ย
คลิป
ยเข้าเลย
คลิปกลางเข้า
คนไทย
จบเรียบร้อยลาก่อนคนไทย
แพ้เลยเฮียคนไทย แพ้เลยคนไทยเนี่ย
โรนันดิวนะครับ
คนไทยแพ้เลยนะแพ้ฟรีเลย
โอ้ยพร้อมกับแฮชแท็ก
เฮีย
แฮชแท็กโรนันดิว
โดนทำกี้อะไร
ไอ้เฮีย แพ้
แฮชแท็กโรนันดิว
โอ้ยเฮียคนดูในช่องแม่งตลกกันใหญ่แล้วเนี่ย
สัตว์เอ้ย จริงสนั่นเลยอะกูบอกให้สนั่นแน่เลยอะตอนเนี้ย เฮีย
แฮชแท็กโยนทำไม
เว้ย